สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการลงทะเบียนเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนครับ ผมขอมอบของขวัญสุดพิเศษครับ ซึ่งนั่นก็คือวิดีโอ เจ็ด วันครับ สู่ความสำเร็จครับในการทำธุรกิจ Good Topup ครับ โดยที่ เจ็ด วันนับต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ ผมจะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับธุรกิจ Good Topup ครับว่าธุรกิจ Good Topup นั้นเนี่ยคืออะไรครับ แล้วก็ธุรกิจนี้ครับทำอะไรได้บ้างครับ แล้วก็จะแนะนำถึงการใช้งานระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ แล้วก็จะแนะนำถึงวิธีการสร้างรายได้หลักแสนครับจากธุรกิจนี้ครับว่าทำได้อย่างไรครับ การที่คุณจะทำธุรกิจ Good Topup ครับให้ประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ถึงวิธีการที่ถูกต้องก่อนครับ และสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ครับมีดังต่อไปนี้ครับ วันที่หนึ่งครับคุณได้เรียนรู้ว่าธุรกิจ Good Topup นั้นเนี่ยคืออะไรครับ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างครับ ในวันที่สองครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งานระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ ในส่วนของการเติมเงินมือถือครับ เติมเงินบัตรเงินสดครับ แล้วก็บัตรเกมครับ แล้วก็การชำระบิลต่างๆครับ ซึ่ง Good Topup สามารถที่จะชำระบิลต่างๆครับได้มากกว่า หนึ่งร้อย รายการครับ แล้วก็จะแนะนำในส่วนของการสั่งซื้อพรบออนไลน์ครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ครับ ในวันที่สามครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการทำรายการผ่านระบบ Call Center ครับ ส่วนในวันที่สี่ครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการโอนเงินเข้าสู่กระเป๋าเงิน e-wallet ครับ วันที่ห้าครับก็คือสิ่งที่คุณได้รับครับจากการเข้าร่วมทำธุรกิจครับว่าคุณจะได้รับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง และผมจะแนะนำถึงวิธีการสร้างรายได้กับธุรกิจนี้ครับ ซึ่งก็คือการโปรโมทธุรกิจนั่นเอง ในวันที่หกครับผมจะมาแนะนำให้คุณทราบถึงช่องทางในการสร้างรายได้ครับที่เรียกว่าค่าลิขสิทธิ์แฟรนไชส์หกชั้นครับ และในวันที่เจ็ดครับผมจะมาแนะนำให้คุณทราบถึงช่องทางครับในการสร้างรายได้ที่เรียกว่า Good Topup All Sale ครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจ Good Topup กันครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเติมเงินมือถือครับ เติมบัตรเงินสดครับ หรือว่าชำระบิลต่างๆครับ หรือว่าจะต้องทำพรบครับ คุณต้องการทำธุรกรรมต่างๆ ที่ผมได้พูดถึงมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปที่ไหนครับ แน่นอนที่สุดครับ คุณจะต้องไปที่ร้านสะดวกซื้อครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ครับ ธนาคารครับ หรือว่าร้านที่เขารับทำพรบครับ แต่วันนี้ครับ Good Topup ครับกำลังจะเปลี่ยนโลกยุคใหม่ครับในมือคุณ เพราะว่ารายจ่ายที่คุณจำเป็นจะต้องจ่ายครับ คุณไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านครับ แม้แต่ก้าวเดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางครับ เสียค่าใช้จ่ายครับ หรือว่าต้องไปเข้าคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ คุณสามารถที่จะจ่ายด้วยระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ ทุกรายจ่ายที่คุณจ่ายไปครับ แปลงเป็นธุรกิจครับที่สร้างรายได้ให้แก่คุณมากมายมหาศาลครับ คุณสามารถที่จะนำระบบนี้ครับไปอำนวยความสะดวกครับให้แก่ตัวเองครับ แก่คนในครอบครัวครับ หรือว่าคนใกล้ชิดครับ หรือว่าคนที่คุณรู้จักครับ หรือคุณสามารถที่จะเปิดเป็นจุดรับชำระค่าใช้จ่ายต่างๆครับ คุณก็ได้รับส่วนลดครับ และคุณสามารถที่จะเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับของการสร้างรายได้ครับ และเมื่อคุณทดลองใช้ระบบดูแล้วครับ คุณรู้สึกว่าระบบนี้ดีครับ คุณสามารถที่จะนำระบบนี้ครับไปแนะนำบอกต่อครับ คุณก็รับรายได้ครับตามแผนธุรกิจครับ หลากหลายช่องทางครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะศึกษาแผนธุรกิจของ Good Top Up ครับ ที่ทำให้คุณมีรายได้หลากหลายช่องทางครับ โดยการกดที่ลิงก์ครับที่อยู่ข้างใต้อีเมลฉบับนี้ครับ หรือถ้าคุณรับชมวิดีโอนี้ครับผ่านทาง YouTube ครับ หรือตามวิดีโอ sharing site ต่างๆครับ ก็ขอให้คุณกดที่ปุ่มแสดงเพิ่มเติมครับที่อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ เพื่อที่ทำการเข้าไปศึกษาครับในเรื่องของแผนธุรกิจครับของ Good Topup ครับ ทีนี้มาดูว่าระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับทำอะไรได้บ้างครับ ระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับสามารถที่จะเติมเงินมือถือได้ครับ เติมเงินมือถือให้กับตัวคุณเองครับ หรือว่าเติมเงินมือถือให้กับคนอื่นครับ สามารถที่จะเติมเงินบัตรเงินสดครับ แล้วก็มีส่วนลดตั้งแต่ สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ระบบ โอ เอส โอ ครับสามารถที่จะชำระบิลต่างๆครับได้มากกว่า หนึ่งร้อย รายการครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าสาธารณูปโภคครับ ค่าโทรศัพท์ครับ ค่าอินเทอร์เน็ตครับ เคเบิลทีวีครับ บัตรเครดิตครับ สินเชื่อครับ ลิสซิ่งต่างๆครับ หน่วยงานราชการครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ สินค้าและบริการอื่นๆครับ ประกันชีวิตหรือว่าประกันภัยครับ ทีนี้เราลองมาดูครับ ค่าสาธารณูปโภคครับ ก็จะมีค่าไฟครับ ค่าน้ำครับ ค่าโทรศัพท์ก็จะมีเยอะแยะมากมายครับ ค่า True Move รายเดือนครับ โทรศัพท์บ้านครับ ค่าโทรศัพท์ ที โอ ที ครับ อินเทอร์เน็ตครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จะเป็นชำระบัตรเครดิตครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยพาณิชย์ครับ กสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพครับ ธนาคารธนชาติครับ ซิตี้แบงค์ครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ ระบบ โอ เอส โอ ของ Good Topup ครับ สามารถที่จะชำระค่า leasing ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีออโต้ครับ ซีสบัตรเงินติดล้อครับ นิสสัน Leasing ครับ โตโยต้า Leasing ครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ แล้วก็หน่วยงานราชการครับ ก็จะมีภาษีสรรพากรครับ กรมการขนส่งทางบกครับ อสังหาริมทรัพย์ครับ ลุมพินีคอนโดทาวน์ครับ การเคหะแห่งชาติครับ สินค้าและบริการอื่นๆครับ เติมเงิน Easy Pass ครับ มิสทีนนะครับ ประกันชีวิตประกันภัยครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งในการชำระบิลต่างๆครับ สามารถชำระได้ มากถึง หนึ่งร้อย รายการนะครับ แฟรนไชส์ โอ เอส โอ ของ Good Top Up ที่ผมได้แนะนำวันนี้ครับ มีขอบเขตของการบริการที่กว้างใหญ่ไพศาลครับ คุณคงคิดว่าราคาค่าแฟรนไชส์นี้คงจะเป็นหมื่นหรือว่าหลายหมื่นครับ ไม่ถึงครับ ถูกมากครับ เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ไม่มีค่าบำรุงรายเดือนครับ หรือว่ารายปีครับ คุณไม่ต้องรักษายอดครับ เพื่อที่จะรับรายได้ตามแผนธุรกิจครับ และนี่ก็คือธุรกิจแฟรนไชส์เติมเงินมือถือครับ บัตรเงินสด แล้วก็บัตรเกมครับ ชำระบิลต่างๆครับ ได้มากกว่า หนึ่งร้อย รายการครับ และสามารถที่จะสั่งซื้อพรบออนไลน์ได้ครับ คุณสามารถที่จะนำระบบนี้ครับไปบริการตัวเองครับ และคุณสามารถที่จะเปิดจุดรับชำระค่าใช้จ่ายต่างๆครับ แล้วก็คุณก็ได้รับส่วนลดครับ และสามารถที่จะเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มขึ้นได้ครับ และถ้าคุณใช้งานระบบแล้วครับ รู้สึกว่าดีครับ คุณก็เอาไปแนะนำบอกต่อครับ คุณก็รับรายได้ครับ ตามแผนธุรกิจครับ หลากหลายช่องทางครับ และในวิดีโอต่อไปครับ ผมจะมาแนะนำให้คุณรู้จักกับระบบ โอ เอส โอ Good Topup ครับ ในส่วนของการเติมเงินมือถือครับ เติมเงินบัตรเงินสดชำระบิลครับ หรือว่าสั่งซื้อพรบครับ จะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งานระบบครับ อย่างละเอียดครับ เอาละครับ วิดีโอนี้ครับ ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้ครับ แล้วเราพบกันวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ